คุณไล่ล่าเงินกับเงิน ไล่ล่าคุณ แบบไหนดีกว่ากัน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเรื่องเล่าของเด็กหนุ่มยากจนคนหนึ่ง ผู้ทะเยอทะยานอยากมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีนามว่าอ้ายพับ อ้ายพับพยายามดิ้นรนค้นหาเศรษฐีที่จะสอนให้เขาสามารถ หาเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เขาไปเคาะประตูบ้านเศรษฐีทุกๆหลังที่เขารู้จัก เมื่อเศรษฐีเปิดประตูออกมา ไอ้พับจะถามคำถามเดิมๆซ้ำๆว่า ข้าอยากมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ท่านจะสอนข้าได้หรือไม่ ซึ่งเศรษฐีทั้งหลายที่ไอ้พับไปเจอส่วนใหญ่ก็ไล่ตะเพิดไอ้พับหนีไปให้ไกล แต่ก็มีบางคนเมตตาสอนวิธีมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วให้กับไอ้พับดังนี้ เศรษฐีคนที่หนึ่ง ไอ้พับ ข้าอยากมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ท่านจะสอนข้าได้หรือไม่ เศรษฐีคนที่หนึ่ง การจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วจริงๆแล้ว มันเป็นไปได้ยากนะแต่ค่อยใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ไอ้พับ ท่านจงบอกข้ามาเถิดยากแค่ไหนข้าก็จะทำตาม เศรษฐีคนที่หนึ่ง เจ้าต้องแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี เมื่อเจ้าเป็นผัวเมียกันเจ้าก็มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเมียเจ้าครึ่งหนึ่ง ไอ้พับ งั้นท่านมีลูกสาวหรือไม่ข้าอยากแต่งงานกับลูกสาวท่าน เศรษฐีคนที่หนึ่งมึงรีบไปให้ไกลจากบ้านกูบัดเดี๋ยวนี้ พอไอ้พับเจอคำตวาดจากเศรษฐีก็รีบวิ่งแจ้นหนีไปอย่างรวดเร็วและย้อนกลับไปหาเศรษฐีที่ เคยไปเจอมาแล้วบอกอยากแต่งงานกับลูกสาวของเศรษฐีเหล่านั้น ซึ่งก็โดนเศรษฐีทุกๆบ้าน ตวาดไล่ออกมาจากบ้านแทบทุกหลัง จนไอ้พับคิดในใจว่าวิธีนี้ไม่น่าจะได้ผล จึงออกไปค้นหาวิธีการอื่น จนไปเจอเศรษฐีผู้เมตตาคนที่สอง เศรษฐีคนที่สอง ไอ้พับ ข้าอยากมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วท่านจะสอนข้าได้หรือไม่ เศรษฐีคนที่สอง การจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ยากนะ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ไอ้พับ ท่านจงบอกข้ามาเถิด ยากแค่ไหน ข้าก็จะทำตาม เศรษฐีคนที่สอง เจ้าต้องมีเงินทุนนิดหน่อย แล้วใช้วิธีเสี่ยงโชค เช่น เล่นการพนัน เล่นบอลไก่ เล่นไพ่ เล่นไฮโล เล่นหวย และอื่นๆอีกมากมาย ไอ้พับ งั้นท่านมีที่เสี่ยงโชคที่ว่าแนะนำข้าบ้างหรือไม่ เศรษฐีคนที่สอง มีสิ ข้ามีที่เสี่ยงโชคเป็นของข้าเอง เจ้าตามมาสิ ไอ้พับก็เดินตามเศรษฐีไปพร้อมกับเล่นพนันในรูปแบบต่างๆ ซึ่งแรกๆก็ได้เงินมาบ้าง แต่สุดท้ายก็สูญเงินไปทั้งหมด แถมเงินทุนก็หดหายลงไปด้วย จนไอ้พับเริ่มตระหนักว่านี่ไม่ใช่หนทางที่จะช่วยให้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วเป็นแน่ เพราะมันได้ได้เสียเสียได้ได้เสียเสีย ส่วนใหญ่จะเสียเงินทุนซะมากกว่า ไอ้พับจึงตะเวนหาวิธีรวยกับเศรษฐีคนอื่น จนไปเจอเศรษฐีผู้มีเมตตาคนที่สามที่ช่วยแนะนำวิธีสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วให้ไอ้พับทำตาม เศรษฐีคนที่สาม ไอ้พับ ข้าอยากมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ท่านจะสอนข้าได้หรือไม่ เศรษฐีคนที่สาม การจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ยากนะ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ไอ้พับ ท่านจงบอกข้ามาเถิด ยากแค่ไหนข้าก็จะทำตาม เศรษฐีคนที่สาม เจ้าต้องทำงานแลกเงินมากกว่าสามช่องทางในแต่ละวัน เช่น ตอนเช้าทำงานที่หนึ่ง ตอนบ่ายทำงานที่สอง ตอนเย็นทำงานที่สาม เมื่อเจ้าทำแบบนี้ เจ้าจะมีรายได้มากกว่าคนทั่วไปถึงสามเท่าเลยนะ ไอ้พับ งั้นท่านมีงานที่ว่าให้ข้าทำหรือไม่ ข้าอยากทำงานแลกเงินแบบนั้นบ้าง เศรษฐีคนที่สาม มีสิ ตอนเช้าถึงเที่ยงให้เจ้าทำงานหนึ่ง ตอนบ่ายถึงเย็นให้เจ้าทำงานสอง และตอนเย็นถึงดึกให้เจ้าทำงานที่สาม เลิกงานเจ้ามารับเงินค่าแรงจากข้าได้เลย แล้วค่อยกลับบ้านไปนอนเพื่อเริ่มทำงานใหม่ในวันรุ่งขึ้น ไอ้พับทำตามคำสอนของเศรษฐีคนที่สามอย่างตั้งใจ และเป็นความจริงครับ ไอ้พับมีรายได้ในแต่ละวันมากกว่าคนอื่นสามเท่า ยิ่งนานวันเข้ารายได้ของไอ้พับก็ทวีคูณขึ้นมาก จนกาลเวลาล่วงเลยไปหลายปี ไอ้พับมีเงินเพิ่มขึ้นทุกๆวัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ลดลงทุกวันสวนทางกับรายได้ คือสุขภาพของไอ้พับเสื่อมโทรมลงทุกวัน ไอ้พับเริ่มแก่ เริ่มมีอาการป่วยจากการโหมทำงานหนักหลายปี ที่สำคัญ ไอ้พับทำงานหาเงินจนลืมเรื่องการมีคู่ครอง ลืมแม้จะใส่ใจสุขภาพจนต้องนำเอาเงินที่หามาได้อย่างภาคภูมิใจนั้นมารักษาอาการป่วยของตัวเองจนหมด เมื่อเงินหมดไปกับการรักษาอาการป่วย อีกทั้งไม่มีเรี่ยวแรงในการออกไปหารายได้เพิ่ม สุดท้ายอ้ายพับก็สิ้นลมหายใจไปพร้อมๆกับความว่างเปล่า เป็นไงกันบ้างครับ เรื่องราวของไอ้พับคล้ายๆกับคนรอบข้างของคุณหรือไม่ หรือว่ามันตรงกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้แบบเต็มๆ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณตกผลึกเรื่องเล่าดังกล่าว คุณอาจจะพอมองเห็นภาพบางอย่างใช่หรือไม่ว่าถ้าคุณเอาแต่ไล่ล่าเงินจนลืมใส่ใจสิ่งสำคัญของชีวิตด้านอื่นๆ คุณจะเจอกับผลลัพธ์อย่างไร แน่นอนว่าความมั่งคั่งร่ำรวยย่อมดีกว่าความยากจนข้นแค้น แต่ถ้าหากโฟกัสไปที่การทุ่มเทเวลาและแรงงานเพื่อหาเงินเพิ่มอย่างเดียว โดยไม่ใส่ใจด้านอื่นๆของชีวิต เช่น การมีคู่ครองที่พร้อมเคียงข้างคุณตลอดไป การมีลูกชายลูกสาวที่น่ารัก การได้ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี การได้ใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอันเป็นที่รักในการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ร่วมกันต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตคุณจะมีความหมายอะไร ใช่หรือไม่ รูปแบบการหาเงินบนโลกนี้แบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกัน คือแบบที่หนึ่งคุณออกไปทำงานแลกเงิน ไม่ว่าจะทำงานเป็นลูกจ้างรับเงินเดือนหรือเปิดกิจการร้านค้าให้บริการอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นรายได้ที่คุณต้องใช้เวลาและแรงงานไปแลกเงินมา ด้วยความที่คนเรามีเวลาและแรงงานที่จำกัด ขนาดของรายได้จึงมีขีดจำกัดของมัน แน่นอนว่าการจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วด้วยวิธีนี้ย่อมเป็นไปได้ยาก แบบที่สอง คุณสร้างระบบให้เงินไหลเข้ามา เป็นรูปแบบการหาเงินที่หลายคนปรารถนา เพราะขนาดของรายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาและแรงงาน แต่ขนาดของรายได้มันขึ้นอยู่กับระบบให้เงินไหลเข้าที่เศรษฐีวงเล็บผู้รู้ความลับสร้างขึ้นมา รายได้จากระบบให้เงินไหลเข้านี้เป็นรายได้ที่ หนึ่ง ไม่มีเพดานรายได้ สอง สร้างรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม เจ้าของระบบไม่ต้องออกไปทำงานแลกเงิน สี่ รายได้เกิดขึ้นแม้ในยามนอนหลับและอื่นๆอีกมากมาย คำถามที่สำคัญคือคุณชอบแบบไหนระหว่างคุณไล่ล่าเงินกับเงินไล่ล่าคุณ ถ้าคุณอยากรู้ความลับในการทำเงิน ในการทำให้เงินไล่ล่าคุณแทนที่คุณจะไล่ล่าเงินเหมือนไอ้พับ สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้คือติดต่อแอดมินหรือติดต่อใครก็ตามที่แชร์บทความนี้แชร์วิดีโอนี้ให้คุณได้อ่านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะสิ่งที่ผมต้องการบอกคุณเพื่อจดจำให้ขึ้นใจว่าความลับจะถูกเปิดเผยให้กับผู้คนที่ค้นหาเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ค้นหาความลับนั้น คุณก็ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเหมือนกับไอ้พับ และสุดท้ายก็เจอกับความว่างเปล่า ขอให้คุณจงใช้ชีวิตโดยให้ความสุขนำทาง by มิสเตอร์ Wealthy ดับเบิลยู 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 ดอท บุ๊กทูริช ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เซเว่น ลอ ออฟ เวลท์ ดอท คอม สวัสดีครับ